สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ พาทุกท่านลงทุ่งนานะครับ มาดูความงามของข้าวเขียวขจีทีเดียวครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงทงไฮทงหน้าเนาะครับมื้อนี้เขาเขียวขจีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ มาจังหวัด Yasothon นะครับ บริเวณนี้คือทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านนะครับของ หมู่บ้านเปาะนะครับอำเภอ Khowang จังหวัด Yasothon ครับ เขางามครับพี่น้องครับ เขา อยู่นี่แหละครับ หน้าบ้านใกล้ๆครับหมู่บ้านเลยครับทุ่งนา ซึ่งเขาเขียวขจีที่เดียวครับคุณผู้ชมครับเบิ่งครับ ผลเขาตั้งกำลังต่างทองนะครับ โอ้งามครับคุณผู้ชมครับ เขียวขจีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะครับ คุณผู้ชมก้อนเมฆ สวยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับที่นี่ คืออำเภอ Khowang จังหวัด Yasothon นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ